สวัสดีค่ะ วันนี้แอดได้มีโอกาสมาเที่ยวที่วัดท่าการองจังหวัดนครศรีอยุธยานะคะ เอ่อ <coughs> มีประชาชนเข้ามากราบไหว้เยอะแยะค่ะ ตอนนี้ที่แอดเดินมาก็จะเป็นทางเข้าไปที่จะไปไหว้ อันดับแรกนะคะ แอดจะพาไปดู อันดับแรกนี่ก็คือ หลวงพ่อจตุคามรามเทพนะคะ มีให้กราบไหว้ แล้วก็ด้านซ้ายมือ ด้านซ้ายมือที่แอดทำ เอ่อ ที่จะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ด้านซ้ายมือนี่เป็นองค์พระพิฆเนศสวยงามมากเลยค่ะ องค์พระพิฆเนศนี่เอ่อสำหรับให้เรากราบไหว้แล้วก็ขอพรจากท่านนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือ ด้านซ้ายมือจะพา เอ่อ สำหรับพาให้เพื่อนๆเดินลงไปทำบุญนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยมาเที่ยวนะคะ ที่ตลาดท่าน้ำตลาดน้ำกรุงเก่า เดี๋ยวแอดจะพาไปชมสินค้า ก็จะมีประชาชนมากราบไหว้บูชาเยอะแยะเลยนะคะ ทางนี้ก็จะไปเดินลงไปที่นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้เดินตามแอดไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ก็คือสักการะพระสารีริกธาตุนะคะ ด้านนี้ เดี๋ยวแอดจะพาเข้าไปชมค่ะ ตรงนี้ เอาล่ะ ตอนนี้มาเจออาจารย์ละ
พระอุบาลีมหาเถระ
เดินตามอาจารย์มา
ตรงนี้จะเป็นที่มีเขาเรียกสัญลักษณ์บ่งบอกความเป็นพระพุทธศาสนาของประเทศต่างๆ ด้านขวามือเชิญเลยเชิญเลย
ค่ะ ค่ะ แล้วด้านนี้ค่ะอาจารย์
ก็พระพุทธรูปปางต่างๆ พระแก้วมรกต
ค่ะ เดี๋ยวแอดเดินตามอาจารย์ไปนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ท่านจะอธิบายให้ฟัง
เนี่ยจ้ะ
ตรงนี้ก็
สวยงามมี
สวยงามมากเลย
ปรางพระพุทธรูปของประเทศเพื่อนบ้านเรา ประเทศอินโดนีเซีย
ค่ะ
กัมพูชา เวียดนาม ฟิลิปปินส์ พม่า
โอ้โห ดีจังเลยค่ะอาจารย์ได้รู้
เนี่ยค่ะปรางต่างๆ พุทธรูป
อันนี้ อันนี้ อันนี้พระพุทธรูป
เหมือนกันอะค่ะ สัญลักษณ์ของ
อ๋อของแต่ละประเทศใช่ไหมคะ
พระพุทธรูปในประเทศเพื่อนบ้าน
อ
แล้วก็ของไทืยเราที่มีปราง
ม
ปรางประธานพรปรางบารมีอะไรเนี่ย
โอ้โห เยอะแยะเลยเนาะ
ปรางรูป
อือหือ ได้เจอปางต่างๆ อันนี้ของของเมืองไทยใช่ไหมอาจารย์
ค่ะนั่นแหละค่ะพระพุทธรูป เนี่ยแล้วก็มีด้านนี้ประเทศลาว
เดี๋ยวค่ะอาจารย์
ประเทศเพื่อนบ้านเรา
ประเทศเพื่อนบ้าน
อาเซียนอาเซียนอาเซียนในกลุ่มอาเซียน
อันนี้ประเทศ
ลาว สิงคโปร์ มาเลเซีย บรูไน and Thailand
โอ้โห สุดยอดอาจารย์
สาธุ
เป็นมัคคุเทศก์ที่น่ารักมากเลย
นี่นะคะอันนี้อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรล่ะ ไตรอีกพระไตรการลงพระไตรแห่
ไตรสำหรับบวช บวชนาคใช่ไหม
ใช่เนี่ยพิธีการต่างๆนะก็มีตั้งแต่โน่นหนึ่งลำดับหนึ่งนั่นเลย
โอ้โห อ่าขออนุญาตอาจารย์มาอธิบายให้ฟังหน่อยตรงนี้
เนี่ยค่ะ เป็นรูปภาพของ